มาเร็ว ไอ้หัวโตวิ่งทันไหมลูก มา วิ่งทันไหมหัวโต เฮ้ย หัวโตทำหน้าอยากเล่น <laughs> ชอบเหรอ เวลาเล่นแล้วชอบเหรอ ทำหน้าดีใจขนาดนั้นลูก ฮะ หน้าดีใจขนาดนั้น ทำหน้าดีใจขนาดนั้น ลูก เร็ว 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 ดักหน้าเหรอ โอ้โห เล่นกันตรงนี้นี่เอง หัวโต หัวโต ไม่ไหวละ ขี้เกียจวิ่งละ เหนื่อย ไอ้หัวโต ไอ้ขี้อ้อน ไอ้ขี้อ้อน ตึงตึง <laughs> อ้อนอีกแล้ว จะอ้อนอะไรมากมายลูก อ้อนตลอดแล้วอะฮะ อ้อนอะไรมากมาย ดูเขาเล่นกันโน่น